วันนี้คือความแตกต่างของวัฒนธรรมระหว่างคนสแกนดิเนเวียนกับคนไทยนะครับ อยากได้กรณีศึกษาดีๆ หรือคอนเทนต์ประมาณนี้ อย่าลืมกด subscribe กับช่องดัดจริต Better Way Forward ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะ เรามาชวนคุยกันแบบนี้แล้วกันครับว่าผมว่าจุดหนึ่งของโลกการตลาดอะคือเราต้องเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งการศึกษาวัฒนธรรมอื่นๆ จะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ความแตกต่างหลากหลายของผู้บริโภคได้หลากหลายรูปแบบ แล้วผมว่าจริงๆนะ key หลักของประเทศไทยคือเราต้องส่งออกกันเป็นด้วย ผมเลยเริ่มเอาความแตกต่างของต่างประเทศมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าครับกับวันนี้คือความแตกต่างของวัฒนธรรมระหว่างคนสแกนดิเนเวียนกับคนไทยนะครับอ่ะเราพูดถึงสแกนดิเนเวียน producer ฮะ <laughs> ประเทศอะไรบ้างฮะ test ความรู้กันเลย นอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์กใช่ป่ะ แล้วก็ฟินแลนด์เออลืมไปได้ยังไงเนาะฟินแลนด์เนาะต้นกำเนิดของโนเกียเวลาพูดถึงประเทศเหล่านี้อ่ะในมุมมองของคนทั่วไปคิดว่าไง ขอถาม
อบอุ่นเรียบง่ายธรรมชาติ
โอ้หนาวหนาวจะตายอ๋อไม่ใช่
ว่ามูด
อ่ะ mood มันดูอบอุ่นใช่ไหม แล้วก็ดูธรรมชาติใช่ป่ะ แต่ผมจะบอกว่าจริงๆ เนี่ย คนแถวเนี้ยเขาใช้ชีวิตกันค่อนข้างเคร่งนะ และนั่นแหละคือเป็นจุดที่ทำให้วัฒนธรรมการซื้อของเขาเนี่ยแตกต่างจากคนเอเชียอย่างมากเลยครับ สิ่งที่กำหนดให้วัฒนธรรมพวกเขาต่างตรงเนี้ยมันมาจากสิ่งที่เรียกว่า Hygge ครับ จริง ๆ มีหนังสือเคยแปลไว้เลยแหละ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าความเชื่อหรือคุณค่าของคนในย่านเนี้ยที่เรียกว่า Hygge เนี่ยมันหมายความว่ายังไง เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าวัฒนธรรม Hygge เนี่ยคืออะไรนะครับ Hygge เนี่ยถ้าเราลอง research ดูมันจะค้นพบว่ามันเป็นเหมือนคุณค่าของครอบครัว แล้วก็ทางสังคมของคน Danish ที่เขาจะรู้สึกว่าสังคมเขาว่าให้คุณค่ากับสิ่งที่เป็นดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ความตรงเวลา 2. การวางแผน แล้วก็เรื่องของการเชื่อว่าเราใช้ชีวิตที่ต้องแบบเคร่งครัดทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเพื่อให้เรามีโอกาสได้มาใช้ชีวิตที่บ้าน หรือพักผ่อนได้อย่างสบายๆ แล้วก็มีความอบอุ่น ฟังดูขัดแย้งกันเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลครับ หลักๆ แล้วการที่วัฒนธรรมไหนมันจะฟอร์มตัวขึ้นมาเนี่ยมันมาจากบริบทรอบข้างจำได้ไหมมีบทหนึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องบริบทเนาะซึ่งสังคมเขาอะต้องเข้าใจว่าอากาศมันหนาว และสามารถปลูกพืชทำการเกษตรได้จริงๆหรือออกไปหาปลาเนี่ยได้แค่ไม่กี่เดือนต่อปีเท่านั้นเองเขาก็เลยต้องรับผิดชอบและตรงเวลามากๆ เพราะถ้าเขาอะไม่ทำตัวให้มันเคร่งครัดแบบว่าเฮ้ยหน้านี้ไปล่าปลาหน้านี้ไปหาของป่าหน้านี้ไปเก็บผักเนี่ยเขาจะไม่มีกินไปตลอดทั้งปีเลยเขาก็เลยจะต้องมีวิถีชีวิตที่มีวินัย เพื่อสะสมอาหารมารวมกันไว้ แล้วกิจกรรมบางอย่าง อย่างเช่นการหาเนื้อสัตว์อะเชื่อป่ะว่าคนในแถบสแกนดิเนเวียนเขาอะต้องรวมตัวออกไปหาปลา คือถ้าชาวประมงคนไหนบอกว่าฉันจะรวยคนเดียวนะจ๊ะ ฉันจะออกเรือไปคนเดียวเนี้ยตายนะครับ เพราะว่าคือทะเลมันโหดมาก คนแถบเนี้ยเขาก็เลยต้องรวมตัวกันไปหาปลา มีความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่งั้นแยกกันเราตาย มันเลยจะเป็นที่มาว่าถ้ามันใช้ชีวิตแบบมีวินัยแล้วมันไม่ work อ่ะมันก็เลยต้องมีคุณค่าร่วมที่เขาคิดว่าอ่ะใช้ชีวิตแบบนี้ร่วมกันในหมู่สังคมและทำให้ทุกคนอยู่เป็นสุขกันได้นั่นนะครับคือจุดกำเนิดของคุณค่าที่เรียกว่า Hygge ครับแล้วคราวนี้คำว่า Hygge เนี่ยมันส่งผลถึงวิถีชีวิตยังไงบ้างนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าคุณค่า Hygge เนี่ยทำให้คนสแกนดิเนเวียเนี่ยใช้ชีวิตแบบค่อนข้างมีความตรงต่อเวลามีความมีวินัยสูงมากยกตัวอย่างเนาะเช่นถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยอยู่ในครอบครัวเนี่ยเขาเชื่อว่าเด็กไม่ควรที่จะอยู่ห่างจากความลำบากของพ่อแม่ควรจะเข้ามาอยู่ในบทสนทนาร่วมตัดสินใจหรือมีสิทธิ์มีเสียงในการอยู่ในครอบครัวเพราะว่าเด็กจะได้เป็นผู้ใหญ่โดยเร็วอย่างธรรมชาตินี่คือความแตกต่างอันหนึ่งเลยซึ่งต่างกับวัฒนธรรมเอเชียที่เราค่อนข้างรู้สึกว่าเอ้ยให้เด็กไปเรียนหนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารู้ที่หลังเป็นผู้ใหญ่ที่หลังก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่าอีกอันหนึ่งคือต่อให้อากาศไม่ดีเนี่ยก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยกันเป็นครอบครัวแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือร่างกายจะได้แข็งแรงและสามารถต่อสู้ในฤดูหนาวที่มันโหดร้ายและไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยเนี่ยก็คือความมีวินัยเคร่งครัดของคนที่นั่นรู้สึกว่ามันจะมีความสุขภาพดีมี well-being ได้คุณต้องมีวินัยในการออกกำลังกายไปทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเห็นป่าวว่าบริบทรอบตัวที่มันโหดร้ายของสแกนดิเนเวียนทำให้พวกเขาเนี่ยมีวิถีชีวิตและวิถีคิดที่แตกต่างจากพวกเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยและนั่นส่งผลไปถึงพฤติกรรมในการซื้อของคนแถวนั้นด้วยครับพอเขาให้คุณค่ากับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่มันเกิดงอกขึ้นมาแตกต่างจากประเทศแถบเอเชียเลยก็คือคนที่นั่นจ่ายภาษีแพงมากเพื่อนำไปเป็นสวัสดิการแต่เขาจะสามารถวางใจได้เลยว่าเรื่องพื้นฐานในชีวิตเขาไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับมีลูกลูกจะมีเรียนจนจบไม่มีงานก็จะมีสวัสดิการในการ support การว่างงานเป็นอย่างดีมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตรัฐบาลจะดูแลไปตั้งแต่วันที่เกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเขาก็เลยไม่ต้องห่วงอะไรที่เป็น basic อีกเลยสิ่งที่คนสแกนดิเนเวียนที่ต้องทำก็คือใช้ชีวิตอย่างมีวินัยหาเงินเก็บเงินมาส่งรัฐบาลครึ่งนึงเพื่อให้เขาวางใจได้ว่าชีวิตพื้นฐานจะไปรอดแล้วเวลาที่เหลือเนี่ยก็เอามาใช้กับครอบครัวใช้กับคนที่เรารักและทำให้ชีวิตมีความสุขมีบ้านที่อบอุ่นกันอย่างนั้นดีกว่าพอมันมีวิถีชีวิตแบบนี้มันเลยไม่ค่อยมีความต้องการอยากซื้อเกิดขึ้นเนี่ยครับอธิบายเพิ่มให้ฟังแบบนี้ว่าเพราะว่าพอคนเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่อให้ได้ความต้องการปัจจัยสี่พื้นฐานแล้วปุ๊บอ่ะมันเลยสามารถหันมาสนใจเรื่องอื่นรอบตัวได้เช่นเอ้ยในเมื่อรู้ว่าออกไปผจญภัยเท่าไหร่ก็ยังกลับมามีกินรักษาพยาบาลก็ยังมีคนจ่ายอ่ะงั้นฉันออกไปเป็นศิลปินไหมฉันไปทำตามฝันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานศิลปะบางประเภทได้เต็มที่เลยโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะไม่มีอะไรยาไส้นี่ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเน้นในเรื่องของการหาความหมายหาคุณค่าของชีวิตมากกว่าคนเอเชียแล้วพวกสถานที่ต่างๆมันก็ไม่ได้มีแต่ห้างมันก็ไม่ได้มีแต่ถนนที่เดินแล้วไม่ปลอดภัยใช่ไหมเขาสามารถจะไปตามที่ต่างๆมีพิพิธภัณฑ์มีสถานที่สาธารณะที่ทำให้เขาได้มีโอกาสแสดงออกได้ใช้ชีวิตหรือได้ทดลองในสิ่งที่ตัวเองสนใจ อย่างเต็มที่ก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นจุดโฟกัสของชีวิตก็เลยไม่จำเป็นจะต้องซื้อของมาเพื่อเติมเต็มความสุขในชีวิตประจำวันนี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาเราไปเจอคนชาติเหล่านี้เขามักจะไม่ได้ใช้มือถือรุ่นล่าสุดแบบที่คนเอเชียเราเป็นกันเพราะเขาไม่จำเป็นต้องซื้อตรงนี้มาเติมเต็มหรือสร้างสถานะทางสังคมเพราะทุกๆคนมีสถานะเท่าเทียมกันในสังคมเห็นไหมฮะเริ่มเห็นภาพเนาะว่าเนี่ยมันส่งผลให้เกิดพฤติกรรมของความอยากที่แตกต่างกันพอพื้นฐานทางสังคมที่แตกต่างพฤติกรรมการซื้อที่แตกต่างมันก็เลยทำให้สินค้าที่ขายได้ตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเน้นในเรื่องสถานะทางสังคมมากนักเลยสังเกตได้ว่าแบรนด์เนมอยู่ที่นั่นน่ะมันก็จะไม่ค่อยขายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือเอาจริงๆนะนาฬิกาหรูๆอย่างเงี้ยคนที่นั่นก็ไม่ได้ซื้อใช้กันเยอะแยะแล้วก็สินค้าที่มักจะขายดีมันก็จะกลับมาอยู่ที่คุณค่าของ Hygge ก็คือความสบายและก็ความรู้สึกอบอุ่นเนาะ comfort and coziness 2 keyword เนี้ยที่มันอยู่ในคุณค่าของ Hygge เนี่ยมันเลยจะขายดีเลยสังเกตว่าแบรนด์ที่มาจากประเทศเหล่านี้มีอะไรบ้างล่ะก็อย่างเช่นอีเกียไง อีเกียเป็นบริษัททำเฟอร์นิเจอร์ที่สังเกตไหมว่าดีไซน์ต้องสวยงามซึ่งเขาไม่ใช่สวยงามอย่างไม่มีเหตุผลแต่เขาต้องอยู่ในบ้านนานๆแบบไม่ได้ไปไหนอ่ะเพราะอากาศมันหนาวมันก็เลยต้องทำบ้านที่อบอุ่นน่าอยู่ไม่งั้นเบื่อตายเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียมันเลยสะท้อนวิธีการใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะได้อย่างเต็มที่คือบ้านต้องมีสีสันต้องมีการตกแต่งที่โอเคอยู่แล้วสบายตาสบายใจเพราะมันไปไหนไม่ได้มันอยู่บ้านนานมันหนาวหรือว่าพวกของใช้ต่างๆมันก็จะมีการคิดลงใน detail ว่าเอ๊ะถ้างั้นผักสลัดทำไมเราไม่มีที่สลัดน้ำหรืออะไรต่างๆเพราะมันมีเวลาในการอยู่บ้านนานและใส่ใจกับคุณภาพชีวิตใน detail หรืออีกอันนึงที่คนแถวนั้นชอบมากก็จะเป็นคุกกี้ครับเขามีวัฒนธรรมในการกินคุกกี้คู่กับกาแฟเป็นประจำเลยเพราะนั่นน่ะคือความหมายของคำว่า comfort and coziness ของเขานั่นเลยทำให้อะไรที่มันเป็นความหรูหราฟู่ฟ้าหรือคำว่าของมันต้องมีอ่ะใช้ไม่ได้กับการขายของในสแกนดิเนเวียนนั่นเองครับข้อมูลอย่างแรกเลยที่ผมได้ค้นพบก็คือคนสแกนดิเนเวียนเกลียดโฆษณาครับก็คืออัตราของความเกลียดนี่คือในระดับแบบประหลอดแตกเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเราดูกันดีๆนะครับที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เวลาที่การโฆษณาเกิดขึ้นในย่านเนี้ยมันเลยเน้นในเรื่องของการใช้งานของตัว Product เป็นหลักไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าการใช้งานในสภาพหิมะได้หรือมันไปอยู่ในบ้านแล้วมันอบอุ่นหรืออย่างเงี้ยอย่างโฆษณาที่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยจะเป็นของกระเป๋าแบรนด์ฮิตของทางสแกนดิเนเวียนเนาะเขาก็จะบอกว่าเป็นสินค้าที่ support ทำให้คนสวีเดนเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเพราะได้ใส่รองเท้าของฉันมันก็จะกลับไปที่คุณค่าของความเป็น Hygge ที่เน้นความสบายการใช้งานได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดขึ้นได้จากความมีวินัยคือคุณต้องทำงานคุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีก่อนคุณถึงจะสามารถมาใช้เวลาพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะฮะก็เลยจะสังเกตว่ารสนิยมในการโฆษณามันจะไม่ใช่ทรงประมาณว่าของมันต้องมีแต่เป็นการค่อยๆสร้างความรู้จักคุ้นเคยให้เกิดขึ้นบนตัวสินค้า และการพัฒนาฟังก์ชันให้คนแถวนั้นนะรับรู้แล้วเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเดี๋ยวเขาก็มาซื้อเอง อีกมุมหนึ่งที่อยากให้เห็นก็คือการโฆษณาในแถบนี้มักจะมีความเชื่อมโยงกับบริบททางเชื้อชาติและวัฒนธรรมเยอะนะครับ เพราะว่าในเมื่อเขาใช้ชีวิตเพื่อชุมชนน่ะหรือว่ามีความเหมือนกับเห็นอกเห็นใจเพื่อนบ้านรู้สึกว่าเราต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำร่วมกันในสังคมเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะ collective society อ่ะคือคนรู้สึกว่าเอ้ยต้องร่วมด้วยช่วยกันทำอะไรสักอย่างอ่ะมันเลยทำให้การโฆษณาที่เป็นลักษณะว่าเออเรามาช่วยทำให้เมืองนี้ดีขึ้นกันเถอะนะมันได้ผลนะสิอย่างโฆษณาการท่องเที่ยวเนี่ยที่ออกมาแล้วเด็ดมากๆ คืออันที่พูดถึงสวีเดน not Switzerland เป็นโฆษณาที่ดังมากๆเลยตัวนี้นะฮะก็จะเป็นการล้อเลียนว่าคนมักจะเรียก 2 ประเทศนี้สลับกัน แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกดอวดนิดนึงว่าเอ้ยสวีเดนดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์ยังไงทั้งจริงนะสองประเทศนี้เอาจริงทุกคนอยากไปทั่วโลกเนาะแต่มาขิงกันนะเออเป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับก็จะสังเกตว่า mood tone ของโฆษณามันจะไม่ใช่อะไรที่ฟาดหนักๆเน้นความแรงๆเพราะมันไม่ได้ตรงกับคุณค่าทางสังคมที่คนในย่านนั้นเขาต้องการเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการโฆษณากับประเทศเหล่านี้เอาจริงในตัวของมันเองมันก็จะมีความแบบเบาๆ soft ใสเป็นอะไรที่เป็น responsible marketing ในตัวของมันเองอยู่แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดไอเดียอะไรไม่ออกเนี่ยผมคิดว่าการไปลองดูบริบททางวัฒนธรรมแล้วก็โฆษณาของตรงนั้นก็อาจจะเป็นไอเดียที่ตั้งต้นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ด้วยความที่วัฒนธรรมมันต่างกันมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลในกลุ่มใหญ่ๆ เวลาที่เราทำกันเป็นอะไร mass mass เนี่ยอาจจะเอาวิถีคิดหรือบริบทแบบสแกนดิเนเวียนมาสื่อสารเลยก็คงไม่ได้ผลในเบื้องต้น การจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาสู่ตลาดเมืองไทยเนี่ยผมเลยคิดว่าต้องทำแบบคล้ายๆ หลายๆ บริษัทอย่างอีเกียอย่างเงี้ยที่เวลาเขาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆบูมบามเข้ามาแล้วจะบอกว่าคนไทยต้องซื้อกันนะเยอะกันเยอะๆแต่การนำแบรนด์มาประเทศเอเชีย คือการนำ Hygge มาแนะนำให้คนแถวนี้รู้จักค่อยๆ สื่อสารวัฒนธรรม มีการเอาอัตลักษณ์ภาษาการกินเห็นนะอย่างในอีเกียก็จะมีเรื่องของคาเฟ่เนาะตัวมันเองเป็นเหมือนการสอนให้คนได้เปิดใจ แล้วรู้จักวิถีการคิดแบบสแกนดิเนเวียนเพิ่มขึ้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วการขายสินค้าแบบ soft ๆเนี่ยมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ แต่มันจะไม่ได้แบบอยู่ๆโตข้ามคืน แต่มันจะมีคนที่ค่อยๆเห็นคอนเทนต์แล้วเข้าใจวัฒนธรรมนี้ แล้วเข้ามารักแบรนด์ที่คุณมีในบริบทของวัฒนธรรมแบบสแกนดิเนเวียนได้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาประเทศอะไรดี เอาสุดๆไปอีกข้างนึงเลยไหมฮ่องกงไปเลยดีไหมหรือซิ่งไปกว่านั้นล่าสุดเอกเพิ่งไปดูประวัติของประเทศเฮติมา โอ้โห สุดๆ มีใครอยากได้สายซิ่งบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามเอามาจับเชื่อมโยง วิเคราะห์ แล้วก็มาเป็นบทเรียนในเชิงความคิดทำให้ทุกคนทำการตลาดที่มีจิตสำนึกไปพร้อมกับการเติบโตทางธุรกิจได้ในช่องดัดจริต Better Way Forward ครับ